ค่ะตอนนี้บุ๋มอยู่ที่บ้านพองหนีบนะคะ หมู่บ้านหัวใจภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ บุ๋มมีโอกาสดีๆนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมกับน้องแบงค์ค่ะ ที่จะเสนอภูกระดึงในอีกมุมมองนะคะ เป็นมุมมองที่สโลว์ไลฟ์มากขึ้น เพราะว่าถ้าทุกคนนึกถึงภูกระดึงก็จะนึกถึงไปเดินป่าที่ภูกระดึง แต่อันนี้เราจะมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้านพองหนีบนะคะ แล้วติดตามชมกันได้เลยนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ แวะที่จุดเริ่มต้นก่อนเป็นที่วัดสีชมพูนะคะ
ถ้าหวานก็พอไปหวานเหียถ้าหวานไม่ได้กิน ก็อด
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
พอเชิญด้วยครับ
นี่ไปแล้วก็วันที่หนึ่ง
โอ้ยมันออกอยู่รถผมอยู่ ผมฝันทั้งวันแล้วผมออกผมซื้อไปเลย มันมาออกร้อยหลังวัน เพราะว่าใครคิดแบบใดเอาเบิดนี่นะมันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าการดีว่าบ้านนอกก็ อากาศค่อนข้างที่ต่างกับบ้านเขา แต่ถ้าบ้านเขามีเขาลงไปภูกระดึงก็อยู่บ่ได้เพราะว่ามันร้อนตั้งแต่ภูกระดึงลงไปนี่ร้อนเลยแต่ถ้าขึ้นมานี่มันจะอากาศจะเป็นอีกแบบนึง
คืนนี้บุ๋มน้องกิ้งแล้วก็น้องเมย์นะคะ จะพักที่นี่นะคะ โฮมสเตย์แม่ทองหันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบรรยากาศบนตัวบ้านกันนะคะ แล้วก็ไปเก็บของให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปวัดสีชมพูค่ะ เพื่อนั่งรถอีแต๊กไปทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ รอดูได้เลยนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ยางปีนี้ราคาดี
ใช่ใช่ใช่ราคาดี
31.60 บาท
ตอนนี้เราก็นั่งรถอีแต๊กมาถึงจุดที่จะเดินเท้าต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เหมือนกัน
มันขายไปตอนนั้นเหรอครับพี่หนุ่ม
ดูนะถ้ามีหนอนถ่ายรูปไปฝากคุณครูนะ
เดินเล่นต้องจำเราเลย เดินเองเลย
แบตใกล้จะหมดหรือเปล่าฮะมันก็เลยตัดเอง
เชิญ
ถ้าเราไม่อยากอ้อมก็
น่าจะมีเชือกแบบ เชือกแบบทาซานเลย แต่น้ำวันนี้เหมือนจะน้อยกว่าวันที่ผมมา
ใช่วันนั้นฝนตกเลย
น้ำจะเป็นสองสีเหมือนที่อุบลเลย
จะเป็นสองสี
ไอ้ข้างบนเนี่ยไหลลงมาจากภูกระดึงครับเป็นแม่น้ำต้นแม่น้ำพอง ฝั่งด้านนี้เป็นห้วยพองหนีบนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหลมารวมกัน
ระวังลื่นนะคะ
ได้ไหมฮะคางดำป่ะฮะ
ก็หมอคางดำถูกแล้วนะคะ
มีไหม
หมอคางดำมันมาถึงนี่เลยเหรอ
ยังไม่ถึงค่ะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวรอดูกุ้งนะคะกุ้งมันจะเป็นกุ้งฝอยแต่ว่ามันจะใหญ่กว่ากุ้งนี่ มันอุดมสมบูรณ์แบบนี้
มันน้ำนี่น้ำใสมันไม่ค่อยถูกค่ะถ้าน้ำข้นนี่มันจะถูก น้ำใสมันจะค่อยถูกดี
หม่องแรงนะเพิ่นก็เลยฮ้องหม่องนี้ว่าท่าบ้านเก่า
ท่าบ้านเก่า
ครับ หมู่บ้านเก่าจะอยู่ตรงป่าไผ่ที่เฮาย่างมาบัดไปไปมาผมกลายเป็นไก่เลยได้นี่ <laughs> จากที่แบบ <laughs> แม่นเป็นไก่เพราะว่าแม่เคยบอกสู่ฟังว่าบ้านเคยอยู่หม่องนี้มาก่อนแล้วก็ ย้ายไปอยู่คลองหนีบปัจจุบัน แล้วที่สงสัยคือผมบอกว่าเป็นหยังบ่ที่ฮ้องว่าคลองหนีบ
เอออยากรู้
คลองนะแปลว่าแม่น้ำที่แบบมันกว้างมันใหญ่แล้วพอมาฮอดหม่องนี้มันหนีบเขา
มันน้อยลง
แม่มันน้อยลง
ก็เลยเอิ้นว่าคลองหนีบ
คลองหนีบครับ แม้กระทั่งเขื่อนอุบลรัตน์ ไททั้งบุญนี่กับของเขื่อนพองหนีบ ผมไป
ชอบไหมคะ
นี่คงเป็นอีกช่วงเวลาที่พวกเรามีความสุขและสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ช่วยกันหาหอยหอมเพื่อที่จะไปประกอบอาหารมื้อเที่ยงในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเดินเลียบลำธารไปนะคะ เดี๋ยวจะไปทานอาหารกลางวันกันนะคะ รอไปลุ้นค่ะว่า จุดนั้นจะเป็นยังไงนะคะบรรยากาศ
นึกถึงคลองยันนะแบบนี้
ใช่ครับเหมือนคลองยันเนอะ
เดินลุยได้นะไม่ใช่เดินลุยไม่ได้นะ
พี่หนุ่มไปเส้นไหนมาครับคลองยัน
ไม่โอ้โหยังไม่กล้า
อ๋อ
ยังไม่บังอาจแต่ดูรีวิวอยู่
แต่ จริงๆนี่ไม่ได้โหดมากนะพี่หนุ่มใช่ครับ
เอาเหรอ
ทุบก้อนหินแบบนี้ ค่ะ ต้นนี้ ค่ะทุบก้อนหิน ค่ะ
เอาไว้ซักผ้าได้อะไรได้
เป็นแทนสบู่ได้ ค่ะ
ครับผม
ระวังไอ้นี่นะคะ
เห็ดค่ะเห็ดป่าค่ะ
เห็ดนะครับ แล้ววันนี้เรากระบอกไม้ไผ่นี่คือจะเอาไปทำอะไรครับ
คือเราจะ
ไปทำหลามค่ะ
อ๋อหลาม
วันนี้เราจะมีหลามเห็ดกับหลามปลาซิวค่ะ
แล้ววิธีการทำหลามนี่เขายังไงฮะคือทำไมถึงเรียกหลามอะไรประมาณนี้ฮะ
ห้อยเด้ห้อยเห็ด
เป็นเพราะใส่กระบอก
อ๋อเพราะว่า ใส่กระบอกค่ะเหมือนข้าวหลามอะค่ะเราก็
อ๋อเหมือนข้าวหลามก็คือยอดหลามก็คือข้าวหลามอะไรประมาณนี้
เหมือนข้าวหลามแต่ว่าเราไม่ใช้ข้าวเราใช้เป็นอาหารแทน
แล้วก็ คือรสชาติมันจะดีกว่าถ้าเราใส่หม้อใส่อะไรเพราะว่ามันจะหอมไม้ไผ่
อีกอย่าง
อ๋อ
ค่ะมัน
หนึ่ง
แสดงว่าเอาไป
จะหอมไม้ไผ่
ย่างเอาไปปิ้ง
ไปปิ้งค่ะแล้วมันจะหอม
เอาไปเผาอะไรไหม
คนสมัยก่อนเขาจะเข้ามาป่าเขาขี้เกียจถืออะไรมาก็จะมาหา
หอมไม้ไผ่
อ๋อ
เห็ด ก็ต้องขนของมาจากบ้าน
แล้ววัตถุดิบก็คือเอาจากในป่านี้เลยธรรมชาตินี้เลย
จากธรรมชาติค่ะธรรมชาติที่เรามี
ค่ะใช่ บางทีก็อาจจะได้ หลามเป็นลวกผักอะก็เอาผักใส่แล้วก็เราไม่มีอะไรก็กินกับน้ำพริก
ครับผม
มันจะเป็นแบบนั้น
ถ้ามีลูกออสก็ใส่ลูกออส
ใช่ลูกอ๊อดก็ใส่ลูกอ๊อดค่ะ
อ๋อ
พี่เมย์
อยู่ที่เราหาอะไรได้อะค่ะ
มุมนี้สวย ตรงนี้
วันนี้เราหาเห็ดได้แล้วก็
มุมนี้สวยกว่า
ใส่เห็ดเข้าไปค่ะ
แล้วก็ที่นี่เขามีอีปุ่มด้วยนะคะเหมือนลูกอ๊อด
อ๋อ อีปุ่มคือครับ
จะตัวใหญ่กว่าลูกอ๊อด
เหมือนลูกอ๊อดค่ะหน้า
อ๋
ตัว
แล้ง
อ
ใหญ่
จะได้กินปุ่มค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มันไม่มีมันวายไปแล้วค่ะมันหมด
จะมีเป็นบางช่วง
มันมีเป็นบางช่วง
เหมือนลูกอ๊อดอะค่ะ
ครับผม
ค่ะเหมือนลูกอ๊อด
หน้าฝนมันก็จะนั่นแต่ว่าไอ้ปุ่มไม่เหมือนกับหน้าแล้งมันจะมี
ค่ะ
สรุปวันนี้เรา10 กว่าชีวิตกินหลามก็กระบอกเดียวนะครับผม
อยู่ไม่ดี
หยอกครับหยอกครับหยอกครับ
แต่วันที่ผมมาชีวิตเดียวกินหลาม10 กระบอกเลยนะ
โอ้ย
มันรู้สึกมันสลับกัน
คุณแม่ไม่รู้คุณแม่คาดการณ์ผิดไหม
แบงค์หมดโควต้าแล้วนะห้ามกินนะ
อ๋อใช่สิรู้แล้วนี่รสชาติเป็นยังไง อร่อยมากอร่อยดูสังเกตดูนะครับข้างหลังครับเนี่ยมานั่งรอแล้วครับผม
น้องแบลค่ะน้องแบล
น้องแบล
นี่คือน้องเชอกับคุณแม่นะคะ ติดตามน้องเชอได้นะคะทางเพจโลกใบใหญ่ของเชอค่ะ แล้วก็พี่ชนนะคะกำลังตกปลาอยู่ค่ะ จะได้กินไหมเนาะวันนี้
เอ้า ผมว่าไปแอบบางคน
เนี่ยไปหาซีเด็ดมาหาได้ป่า
ถ้า มาอย่างเงี้ยครับบางคนเขา โอ้ย
มีเกลือพอนั้นปะเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวแมลง
อันนั้นแม่เกลืออยู่
นี่คือสมบูรณ์ครับ
ทุกคนมันสวยจริงๆค่ะฮิวใจมาก
วิวดีมาก
ใช่
วิวดีสดชื่น
อยู่ได้ทั้งวันน่ะแบบนี้
ใช่
น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน มองเห็นหอยหอมด้วยนะคะเนี่ย
คือนั่งรอยืนรอยืนรอ
หลังหอย
เราทานข้าวกัน
มื้อเที่ยงของเราก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะ ที่พวกเราหาได้ แล้วก็แม่ๆช่วยกันเตรียมไว้ให้ค่ะ นี่คงเป็นอีกวันที่บุ๋มมีความสุขมากๆในการทานมื้อกลางวันค่ะ และวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บุ๋มได้ลองชิมแหนมหน่อไม้ค่ะ อร่อยมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลอง นี่เป็นอีกผลิตภัณฑ์ของบ้านพองหนีบเลยนะคะ ที่มีจำหน่าย ที่พวกเราทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จแล้วก็นั่งรถอีแต๊กกลับไปยังโฮมสเตย์ที่พวกเราพักค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ เงียบสงบมาก เหมาะสำหรับมาพักผ่อนมากเลยค่ะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้พวกเรานัดมารวมตัวกันที่รังเรกภูวิวนะคะ ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ของคุณแม่เหรียญทองค่ะ จุดที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นร่องหัวใจภูกระดึงนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเห็นมุมของผาสองลูก ซึ่งอยู่ในโซนป่าปิดของภูกระดึงด้วยค่ะ
หอยที่เราเก็บมานี่แหละค่ะ
เฮ็ดหยังกินค่ะหอย
เนี่ยผัดค่ะ
อ๋อ
ไม่หมดจ้ะออมผัด นี่แม่มันดีผัดค่ะ
หลามไก่
ค่ะ ทำไมมันเนี่ย
โอ้ แซ่บคักแซ่บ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  เบิดคนเดียวแค่บัดนี้
บ่มีบ่ได้หามความเลยตอนนี้
มื้อเย็นอาหารก็อร่อยไม่แพ้มื้อกลางวันเลยค่ะ สารภาพเลยว่ามื้อนี้บุ๋มทานข้าวเหนียวไป2ห่อ เรียกได้ว่าช่วงเวลาที่แสนพิเศษก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ทุกคนได้ทานข้าวร่วมกัน จะได้พูดคุยกัน ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ หลังจากที่พวกเราทานอาหารมื้อเย็นเสร็จแล้ว ก็มานั่งฟังคุณตา พ่อๆแม่ๆคนในท้องถิ่นค่ะ เล่าประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านพองหนีบค่ะ
นี่ไปตลาดนี่ต้องไปแต่ตีหนึ่ง เดี๋ยวอยู่ประทันรถโดยสารมีรถโดยสาร2 คันรถสองแถว เขาต้องออกจากนี่ตีหนึ่ง6 ทุ่มแล้วยายเนาะ
แล้วก็
เพื่อไปถึงนั่นกี่โมงพ่อตี 5 6 โมงเนี้ย
ซุ่มลุ่มซุ่มเล่าก็ประมาณตี 5 6 โมง
ถ้างั้นจะไม่ทันรถโดยสาร
เอารถโดยสารจะพาเราไปตลาดรถโดยสารก็จอด
โอ้ยังก็เขาไปบุญเลยเสียงเว้ากันก็
ครับ
ไป
แต่ว่ามันก็ออกไปกันหลายคน
ไปหลายคนเนี่ยไปน้อยคนก็ไปไม่ได้อีก
คนจะไปหาหมอกับไปตลาดก็ต้องไปพร้อมกันไงครับ
ไปพร้อมกันบางทีก็หามกันลักถึงเขานี่
ถ้าถามแล้วตอนนั้นเอาจริงๆนะ ถามว่ามีใครอยากออกจากหมู่บ้านไหมไม่ค่อยมี ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอยู่
ตามเป้ามันยากได้ถึงแบกถึงเข้นถึงใด
ใส่ล้อคืออะไร
หน่วยงานเพิ่นก็
ใส่หล่อก็คือ
รถเข็น
รถเข็น
รถอยู่เนาะ
ล้อหัวค่ะ
อ๋อใส่เกวียน
ใส่ล้อหัว
ใส่ล้อเกวียน
ที่นะคักแม่ยากนะ
ไกลเนาะ
บอกค่ะเพิ่นส่งเสริมให้บ้าน
อ๋อส่งเสริมใจบ้าน
เพิ่นอยากให้มีให้บ้านมีรายได้ก็สุ่มอันตะกอนมันมีหน่วยงานมาซอยนะแล้วเพิ่นก็อยากว่าในภาคปลอดสารพิษ
โอเค รายได้มาให้กับชาวบ้านหน่อย
แต่ว่าให้บ้านมันทางยากยาก
ครับ
ไม่อย่างหนึ่งคือถ้าผ่านพ่อค้าคนกลางราคาสูงขึ้นอีก อันนี้ได้ถึงมือ
อันนี้มันราคาคนก็สูงจากนี้มันให้ชาวบ้านราคาสูงสูงไปตา ไปตาเฮ็ดได้ค่ะว่าคันบ่ไกลนั้นไม่ว่าให้บ้านอีมีอยู่มีกินอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นอีรับตลอดนะ
ตาถ้า
อันนี้มันไกลอย่างว่า
วันนี้ก็ถือว่าโอถือว่านี่นะ
ถือว่าช่วยโดยตรงเลย
ช่วยโดยตรงเพิ่นช่วยทางโรงพยาบาลช่วยโดยตรงเลยค่ะ
ก็
แต่ยังขอบคุณ
ก็ว่าอาจจะ
เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นมาเป็นนักศึกษาเห็นกันเนี่ยค่ะว่า
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เพิ่นก็เลยช่วยส่งเสริม
อาจจะถือกว่าราคาท้องตลาดไปซื้อตลาด
แต่ว่าเพิ่นให้ชุ่งอย่างนี้ค่ะ เพิ่นให้ชุ่งช่วงนั้นเพิ่นราคายังห้อมผักชีนะครับโลละ100นะคะ ช่วงนั้นสมัยนั้นโลละ100เป็นธรรมดาเลยค่ะเพิ่นให้เลย แต่ภาคนี้เพิ่นก็สิมาตรวจว่ามีสารพิษบ่นะเพิ่นสิเข้าห้องแลบอย่างดีเลย
คืนนี้บุ๋มขอส่งเพื่อนๆเข้านอนด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนของบ้านพองหนีบค่ะ สวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นบรรยากาศนี้จัง อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้บุ๋มอยู่ที่ริมระเบียงโฮมสเตย์แม่ทองหันนะคะ พาเพื่อนๆมาชมหมอกหลังบ้านค่ะ สวยมาก
เช้านี้บุ๋มจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านพองหนีบนะคะ รับรองว่าสวยมากวันนี้หมอกสวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ บรรยากาศมุมวัดสีชมพูก็สวยไม่แพ้กันนะคะ นี่หมอกอย่างปังเลยค่ะทุกคนเช้านี้เพราะเมื่อวานฝนตกนะคะ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นๆกันต่อเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่เอาจริงๆวันนี้บรรยากาศปังแน่นอนค่ะ ทุกคนเห็นวิวข้างหลังมุมไหมคะ หมอกคือปังจริงๆ สดชื่นมาก ใจพองคาเฟ่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนเป็นลานกางเต็นท์แล้วนะคะ
Coffee One สาขาย่อยได้มาเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ณ รังเลขภูวิว โดยพี่หนึ่งค่ะ กาแฟดี วิวดี บรรยากาศดี อะไรก็ดีไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้พวกเราก็จะกลับไปยังโฮมสเตย์ที่พวกเราพักนะคะ เพื่อทานข้าวเช้าค่ะ
เดี๋ยวบุ๋มจะให้ดูอาหารเช้านี้นะคะ น่าทานมาก อาหารบ้านๆแต่รสชาติคือดีมาก เพราะว่าสองมื้อที่กินมาคืออร่อยทุกมื้อเลย เดี๋ยวเช้านี้ ดูสีสันสวยแล้วรสชาติอร่อยด้วยค่ะ ก็จะมีไข่เจียวนะคะ มีหมกนะคะ ห่อหมก มีน้ำพริกนะคะ ซุปเห็ดไข่ มีแกงหน่อไม้ ก็มีฟักทอง น่าทานมาก
ทานข้าวเช้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาแช่เท้าด้วยสมุนไพรกันต่อเลยค่ะ
นี่
โบกมือได้
สบายเท้าไหมคะ น้องเชอสบายเท้าไหมคะ
เขินทั้งน้ำบุ๋มเขินทั้งน้ำเมย์แล้วตอนนี้มีให้เขินเยอะแล้ว
เออทำอย่างนั้นแหละ
โอ้
โอ้สบายเลย หอมมะกรูด โอ้ยเดี๋ยวรอก่อนค่ะแม่
ไม่น่าปล่อยธรรมดาเลย
เป็นตะเม็ดไงปะ เป็นลมแห้ง อุ่นไหม
น้ำอุ่นไหมลูก
ถูถูถู ยิ้มหวานให้นะบุ๋มหน่อยเร็ว
เอา ไปเขินเลยขนาดนั้น
ชูสองนิ้วสิเหมือนเวลาถ่ายรูป
เออ
เช็ดอย่างเงี้ย
ไป
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอา
เอาเท้าถู
เขินพอแล้ว
ถูข้างบนถูข้างล่าง
เห็นไหมพี่หมาก็มานั่งดูแล้วนะ
เขินพอแล้ว
ดำดำชื่ออะไรนะดำใช่ไหม
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้ว อันนี้เป็นบ้านแม่เหรียญใช่ไหมคะ
ใช่ครับบ้านแม่เหรียญ เชิญครับ
เป็นไงคะเมื่อคืนนอนสบายไหม
นอนสบายค่ะ
หลับดีมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์แม่เหรียญนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องพักนะคะ ห้องน้ำ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมอื่นๆบ้างนะคะ
นอนก็มานอนนี่แหละ อันนี้ก็จะ เป็นที่พักที่รวมอยู่ในแพ็กเกจท่องเที่ยวของทางชุมชนจัดขึ้นมา
นอนได้เป็น10 คนเลยนะนี่
ใช่ ห้องที่พักเยอะมาก
ใหญ่กว้าง
ใหญ่ แล้วก็รองรับข้างบนอีกข้างบนก็
อ๋อข้างบนอีก
ใช่ครับ
คือถ้าเหมาแพ็กเกจคือคุ้มมาก เออคุ้มคุ้มจริง
2 วันพอดี
ก็เลยเห็นว่า แต่พูดถึงว่าท่านกรณีที่แบบว่าเป็นนอนได้เรื่องก็ได้
ๆ อ๋อ
บ้านพองหนีบนอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงาม มีผู้คนที่จริงใจ มีโฮมสเตย์ที่น่าพัก ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆของชุมชนด้วยค่ะ คือผ้าย้อมสีธรรมชาติ แหนมหน่อไม้ แล้วก็น้ำพริก อย่าลืมมาเที่ยวหมู่บ้านหัวใจภูกระดึงกันเยอะๆนะคะ